งาน ITU Telecom World 2013 งานประชุมนานาชาติด้านโทรคมนาคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก โดยประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานณ Impact เมืองทองธานี ภายใต้แนวคิด Embracing Change in a Digital World พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล ซึ่งในครั้งนี้ทาง EGA จะทำหน้าที่ดูแลในส่วนของ e-Government Pavilion ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนความก้าวหน้าทางด้าน IT และโทรคมนาคมของภาครัฐไทย นำเสนอบทบาทและศักยภาพผ่านแนวคิด Thai Government Software as a Service แสดงถึงการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่หน่วยงานภาครัฐของไทย แปลงระบบ IT และโทรคมนาคม จากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐานภายในหน่วยงานตนเอง ออกมาสู่การนำระบบให้ประชาชนเริ่มใช้งานบริการภาครัฐด้วยระบบ IT
ครับสำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน ITU World Telecom 2013 นะครับซึ่งเป็นงานการประชุมของ ITU นะครับซึ่งก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการโทรคมนาคม แน่นอนครับต้องมีเรื่องของ ICT เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในส่วนบูธของทางสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือ e-Government Pavilion นะครับก็คือบูธที่จะพยายามแสดงถึง บริการใหม่ๆของภาครัฐนะที่เป็นบริการที่เรียกว่า e-Service นะครับเพื่อจะให้ประชาชนสามารถ เข้าถึงบริการภาครัฐได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ในวันนี้บทบาทของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือการที่จะบูรณาการบริการ e-Service ของภาครัฐสู่ประชาชนนะครับแน่นอนเราต้องประสานงานการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในวันนี้นะครับในที่บูธของเรานะฮะก็จะมีบริการเกี่ยวกับสมาร์ทการ์ดนะครับซึ่ง คนที่มางานในวันนี้ก็จะพบว่าสมาร์ทการ์ดเนี่ยสามารถทำอะไรมากกว่าการที่เป็นแค่การใช้ในการ Copy เท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะมี PIN number ในตัวสมาร์ทการ์ดคล้ายๆกับบัตร ATM นะครับแล้วก็สามารถใช้ผ่านตู้ที่เรียกว่า kiosk นะครับท่านสามารถเช็คสิทธิ์ต่างๆในข้อมูลบัตรสมาร์ทการ์ดด้วยตนเองนะฮะโดยการใช้ PIN number นะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีของทางกรมการขนส่งนะครับนะซึ่งท่านก็จะเห็นว่าที่บูธของกรมการขนส่งนะครับก็จะมีบริการเกี่ยวกับเรื่องของการต่อทะเบียนรถซึ่งเดิมที่เป็นเล่มนะฮะตอนนี้ก็จะกลายเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับข้อมูลทุกอย่างก็อยู่ในสมาร์ทการ์ดนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยมีความสะดวก มากขึ้นในการ จัดการเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์นะครับยังมีบูธในส่วนของ Smart Province ของจังหวัดนครนายกนะฮะที่เป็นจังหวัดต้นแบบนำร่องของโครงการ Smart Province นะครับท่านก็จะเห็นว่าเมื่อเอา e-government ลงไปสู่ท้องถิ่นแล้วมาดูกันซิว่าเขาประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบริการภาครัฐที่ทางสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ได้คัดสรรมาให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงาน ITU World Telecom 2013 ในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการประกาศว่าประเทศไทยในเรื่องของการทำ e-government เราก็ไม่น้อยหน้าประเทศอื่นเลยครับ
วันนี้เราพร้อมที่จะร่วมกันนำเสนอศักยภาพความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของประเทศไทย สู่สายตาประชาคมโลก และสร้างความตระหนักให้ประชาชนคนไทยรับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล ซึ่งในงานนี้ได้รับเชิญตัวแทนของเน็ตไอดอลแขนงต่างๆ เป็นตัวแทนของภาคประชาชน มาทดลองใช้บริการจริงภายในงาน ติดตามชมในตอนต่อไปครับ